สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ เหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้จะมา บอกวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะคะ ง่ายมากเลยค่ะนะคะ ก็คือ ทุกๆคนสามารถติดตั้งเองได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเนี่ยไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะนะคะ มาเลยค่ะนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ เครื่องมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะนะคะ เราซื้อมานะคะระบบ RO 5 ขั้นตอนนะคะ ก็มันก็จะมีเรามาดูข้างหลังมันนะคะ มันก็จะมีรูอยู่ 2 รูนะคะนี่หนึ่งสองนะคะ เราจะแปะตรงจุดไหน เราก็ไปโฟกัสเลยนะคะว่าเราจะติดตั้งตรงไหนที่มันเหมาะสมนะคะ ก็คือ เอาที่มันสะดวกอะค่ะ เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราสะดวกที่จะเปิดกินเปิดใช้นะคะเอาที่มันติดตั้งแล้วมันสะดวกมันสบายของเรานั่นแหละค่ะนะคะ พอนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะติดตั้งและทำการติดตั้งแล้วนะคะ เราก็มาจุดนะคะ ที่ว่าข้างหลังเมื่อกี้ที่มันมี2รูเห็นไหมคะข้างหลังนะคะนะคะแล้วมาทำการจุดนะคะ ก็จะมีเมจิกนะคะ นะคะ เรามาจุดนะคะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ทำไมถึงต้องจุดนะคะ เพราะว่า เพื่อ ตรงรูที่เราจะแขวนเนี่ยมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะคะนะคะ แล้วก็มันจะได้ติดตั้งสวยงามนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเราจุดเยอะเกินไปน้อยเกินไปมันไม่เท่ากันค่ะนะคะ <laughs> ไม่รู้มันจะไปแปะลำบากอะค่ะเดี๋ยวมันจะเจาะรูไม่พอดีสักทีนะคะนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มาจุดนะคะ เอาเมจิกจุดนะคะ เอาไปดูเลยนะคะ วิธีการทำหนึ่ง หนึ่งนะคะ สองจุดนะคะ พอจุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็สกรูน็อตลงไปนะคะ สกรูน็อตลงไปเลยสกรูน็อตนะคะ สกรูลงไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ พอสกรูเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำการแขวนค่ะนะคะ แขวนเครื่องกรองน้ำ นี่เลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายมากเลยนะคะ อันนี้คือแปะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นRO ระบบ RO เครื่องกรองน้ำ RO 5 ขั้นตอนนะคะเขาก็จะมีชุดของเขาอะค่ะ คือถ้าอย่างเงี้ยมันต้องเสียไฟไว้ตลอดเวลานะคะ แล้วมันจะกลั่นกรองน้ำออกมา แล้วมันจะมีระบบน้ำดีกับน้ำเสียนะคะ ก็คือจะมีระบบน้ำทิ้งกับน้ำดื่มนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจจะงงนิดนึงว่าอะไรกลมๆนะคะ ตัวนี้คือตัวปั๊มลมค่ะนะคะ เพราะว่าระบบเนี้ยเราต้องเสียบไฟนะคะ เสียบไฟไว้ตลอดเวลานะคะ ก็คือมันจะมีปั๊มลมนะคะ ปั๊มลมตัวนี้มันจะทำการ ดูดน้ำเข้ามานะคะ กรองเสร็จแล้วมันก็จะดูดน้ำมาพักไว้ในนี้นะคะในที่ตัวสีขาวๆนี้นะคะ กลมๆเนี้ยนะคะ มันจะมาบรรจุไว้ในนี้นะคะ แล้วก็พอมันเต็มแล้วมันก็จะตัดนะคะพอเราเปิดใช้งานใหม่นะคะ น้ำมันหมดมันก็จะกรองลงมาอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีการเอาน้ำเข้าไปกรองมันเป็นยังไงนะคะ ก็คือ ก็จะมีสายระบบน้ำสายน้ำ RO นะคะเขาเรียกว่าสายน้ำ RO นะคะ ก็คือเราก็เนี่ยค่ะ เราหมุนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงที่ว่าเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าท่อน้ำที่เรา ออกมาจากเครื่องเราเนี่ยนะคะเราก็จะทำการ เข้าไปเอาน้ำจากตรง ก๊อกน้ำที่บ้านเรานะคะ ก็คือประปานะคะ ก็จะมาเข้าในเครื่องกรองตัวนี้นะคะ เราหมุนตรงนี้ออกมาค่ะ ตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกบอลวาล์วค่ะนะคะเนี่ยค่ะ กลมๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็แหย่ลงไปในรูนี้นะคะแหย่ลงไปในรูนะคะ แล้วก็ เราก็ใช้เป็นสว่านเอ้ยไม่ใช่นะคะ <laughs> ใช้เป็นไขควง แฉกนะคะเนี่ยค่ะ ควานนิดนึงควานให้รูมันแบบว่าให้มันขยายนิดนึงค่ะ เพราะว่า สายกรองน้ำ RO มันใหม่อะค่ะ รูมันฟิตนะคะนะคะ เราควานนิดนึงควานเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเสียบลงใน บอลวาล์วเห็นไหมคะ เสียบลงในบอลวาล์วเรียบร้อยนะคะ เสียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ เรา นี่นะคะ ทำการล็อกให้เรียบร้อย นะคะ อันนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอามาเข้ากรองเข้าเครื่องกรองกันนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ ใช้เป็นดื่มกันนะคะ ใช้ดื่มนะคะ ก็หมุนตัวนี้ออกมาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวน้ำเข้าตัวแรกเลยนะคะ นะคะ เข้าไปเครื่องกรองก่อนนะคะ ให้น้ำจากน้ำประปาบ้านเราเนี่ยค่ะ เข้ามาในเครื่องกรองก่อนนะคะขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าไปเลยค่ะ สวมให้ลึกนะคะ แล้วก็หมุน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ สวมแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะคะพอมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะล็อกให้แน่นแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว membrane นะคะ ตัว membrane ตัวนี้มันก็จะกรองพวก กรองความละเอียดนะคะ พวกสารแขวนลอยโลหะหนักอะไรเงี้ยกรองฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็น ตัวไส้กรอง membrane นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการต่อกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต่อยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือ ตัวนี้มันจะป้อนเข้าปั๊มลมนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเข้าปั๊มลม นะคะเนี่ยค่ะก็คือตัวนี้นะคะเข้าปั๊มลมจะเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือมันจะเข้า ไส้กรอง membrane นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะนะคะ มันก็จะเข้ามาในปั๊มลม นะคะเราก็เสียบลงไปเสียบในปั๊มลมตัวนี้ค่ะให้สุดให้สุดเสียบให้ลึกเลยค่ะดังกึกเลยแล้วก็ดึงมันก็จะล็อกเห็นไหมคะง่ายไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเส้นนี้ก็จะเป็น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำทิ้งนะคะ นี้น้ำ น้ำทิ้งนะคะอันนี้ ก็จะเป็นเขาจะแถมมาตัวนี้ให้นะคะเห็นไหมคะเนี่ย เขาจะแถมตัวเขาเรียกว่าตัวระบบน้ำทิ้งอัตโนมัตินะคะก็คือถ้าเราเสียบปลั๊กเสียบไฟไว้ปุ๊บเนี่ยนะคะเวลาเรากลั่นกรองเนี่ยมันก็จะมีน้ำทิ้งออกไปเองทิ้งโดยอัตโนมัตินะคะโดยที่ว่ามันจะกลั่นออกไปเองนะคะก็คือน้ำทิ้งนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้น้ำทิ้งนะคะมันก็จะปล่อยออกของมันเองเวลาเรากรองปุ๊บนะคะกรองปุ๊บเนี่ยก็คือมันจะมีน้ำเสียออกไปข้างนึงนะคะ แล้วก็น้ำดีนะคะอันนี้ก็คือสุดท้ายข้อที่5นี้นะคะก็คือจะเป็นน้ำดีนะคะน้ำกรองนะคะ ตัวนี้เส้นตัวที่5นี้นะคะก็จะเข้าไปกรองน้ำดื่มนะคะเป็นน้ำที่สะอาดแล้วนะคะก็จะเข้าไปกรองนะคะแล้วก็คราวนี้เรามาดูขั้นตอนสุดท้ายค่ะนะคะก็คือ อันตัวนี้เป็นเหล็กฉากค่ะนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นฉากอย่างนี้นะคะมันก็จะมี3รู1 2 3นะคะเราทำเหมือนเดิมเหมือนติดตั้งทุกอย่างเลยค่ะเหมือนติดตั้งตอนแรกเลยค่ะนะคะก็คือ มาทำการจุดก่อนนะคะนี่ค่ะเมจิกมาจุดนะคะ1 2 3ทำ3จุดนะคะ3จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำการสกรูเข้าไป สกรูเข้าไปเลย เนี่ยนะคะ นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะแน่นหนาแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะมีก๊อกให้นะคะก็จะมีก๊อกมาให้ในเครื่องเห็นไหมคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็มันจะมีรูเห็นไหมคะตรงเหล็กฉากมันจะมีรูอยู่ นะคะเราก็สวมลงไปในรูเลยอันนี้ก็ทำการล็อกค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นตัวล็อกค่ะนะคะตัวล็อกนะคะตัวล็อกก๊อกอะค่ะนะคะ กลมๆดำๆนะคะแล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเลยค่ะนะคะ หมุนเข้าไปให้สุดอะค่ะนะคะ เพื่อมันจะได้ไม่หลวมนะคะ นี่ค่ะหมุนไปให้สุดแล้วนะคะ นี่แน่นหนาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ ติดก๊อกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ จะหมุนไปทางซ้าย อันนี้เป็นก๊อกซิงค์นะคะ จะหมุนไปทางซ้ายก็ได้ หมุนไปทางขวาก็ได้นะคะ หมุนมาตรง หมุนมาเอียงได้หมดเลยนะคะ เพราะเขาเป็นก๊อกซิงค์นะคะ แล้วคราวนี้เราจะมาดูขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มที่ว่าเราจะ เอาเข้าก๊อกเนี่ยค่ะ เอาเข้าก๊อกนี่มาดื่มเนี่ยค่ะ มากินมาดื่มมากินนี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ท่อที่5นะคะแล้วก็หมุนเข้าไปเลยค่ะ หมุนให้แน่น นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ค่ะนะคะ ก็ เราก็จะมาเข้าในนี้ค่ะก๊อกน้ำ น้ำดื่มนะคะ ก็คือน้ำสะอาดแล้วตัวนี้ก๊อกสุดท้ายนะคะ มันก็จะมีตัวนี้ค่ะที่เข้าแถมมาด้วยนะคะ ก็จะมีตัวล็อกอะค่ะนะคะ ตัวล็อกสายกรองน้ำนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีตัว insert แล้วก็จะมีตัวล็อกก๊อกอะค่ะนะคะ อย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในรูนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สาย RO หยิบสาย RO มานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกก๊อกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในรูนี้เลยค่ะ ในรู ใส่ไปเลยนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วย นะคะ ตามด้วย ตัว insert นะคะตามด้วยตัว insert เห็นไหมคะ ตัวกลมๆตัวนี้ค่ะ เพราะทำไมต้องใส่ตัว insert เพราะว่า ถ้าเราจะ สวมเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ก๊อกน้ำเราอะ รั่วซึมนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สนิทนะคะ มันจะรั่วจะซึมถ้าเราหมุนเข้าไปเลย เราต้องใช้เป็นตัว insert ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวกันน้ำซึมน้ำรั่วนะคะเราก็ใส่ลงไป ตามด้วยสายตัวตามด้วยตัว insert นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาใส่ลงในรูก๊อกเลยค่ะ เอาไปเลยนะหมุนให้แน่นค่ะ ทำการหมุนให้แน่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ โดย ใช้กุญแจเลื่อนนะคะ หมุนอีกทีหนึ่งเช็คดูความเรียบร้อยให้มันแน่นหนานะคะ เพื่อน้ำมันจะได้ไม่ซึมไม่รั่วนะคะ หมุนไปเลย เรียบร้อยค่ะนะคะ อันนี้เป็นอันว่าขั้นตอน การติดตั้งระบบกรองน้ำ5ขั้นตอน RO อันนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะแต่ว่านะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> ยังกินเลยไม่ได้นะคะเรามาดูตรงนี้ค่ะนะคะ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ มาเปิดตรงวาล์วน้ำนี้ก่อนนะคะ เปิดน้ำประปานี้เข้ามาก่อนเห็นไหมคะนะคะ เปิดในลักษณะที่ว่าให้มันชี้เข้ามาในตัวเครื่องเห็นไหมคะที่ว่าบนวาล์วสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ ให้มันชี้เข้ามาในเครื่องให้มันทำงานนะคะ ให้เปิดน้ำเข้ามากรองก่อน เพราะเราติดเสร็จแล้วเราไม่เปิดตัวนี้นะคะ น้ำก็จะเข้าไม่เข้ามานะคะพอน้ำเข้ามาป้อนเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ นะคะ แล้วคราวนี้เราก็มาเสียบปลั๊ก นะคะ เสียบปลั๊กเห็นไหมคะ ก็จะมีปลั๊กให้ เราก็เสียบปลั๊กไปเลยนะคะ อันนี้พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วเครื่องมันก็จะทำงานนะคะ มันก็จะป้อนน้ำดีน้ำเสียออกไปเลยค่ะ น้ำเสียต่างหากนะคะ น้ำดีก็จะเข้ามาเก็บในนี้ นะคะ ตอนแรกนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งดื่มนะคะ ให้เราเปิดทิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก่อนนะคะ ให้มันล้างเครื่องกรองน้ำล้างไส้กรองกลั่นกรองให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่า เครื่องใหม่มันยังมีเศษ พวกคาร์บอนเรซินอยู่นะคะ คือมันยังไม่สะอาดเพราะเราทานเข้าไปแล้วมันจะเฝื่อนนะคะ ล้างก่อนล้างให้สะอาดแล้วก่อนแล้วค่อยดื่มนะคะ อันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะก็คือ การติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็คือเสร็จอันเป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะช่อง เหินฟ้าอินดี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ หากว่าท่านใดที่สงสัยนะคะ อยากจะสอบถามนะคะ อยากจะได้คำแนะนำนะคะ ก็ให้กดมาใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ กดมาที่นี่ได้เลยค่ะ ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ แล้วก็รบกวนฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ